หมอบ นะ หมอบเฮ้ย
I feel it when you call my name.
เอาละค่ะออกกำลังกายเสร็จเช้านี้นะคะก็เดี๋ยวจะไปอาบน้ำแล้วก็เตรียมตัวเพราะว่าวันนี้มีนัดกับข้าวตังค่ะเพราะว่าทุกอาทิตย์เนี่ยจะมีนัดกับข้าวตังนะคะเราก็จะไปเยี่ยมเยียนนะคะไปดูความคืบหน้านะคะว่าน้องมีการพัฒนาการที่ดีขึ้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็หลักๆจริงๆแล้วคือที่เอาไปฝึกอะเพราะว่าข้าวตังมีปัญหาเรื่องการแบบกระโจนใส่หมาตัวเล็กก็คือออนี่กับบูบูแต่พอเราเรียนรู้ไปเรื่อยๆคือจริงๆแล้วว่าเขาก็เป็นหมาเด็กแล้วเขาก็ตัวใหญ่แล้วก็แรงเยอะเพราะฉะนั้นเวลาที่เขาอยากจะเล่นกับพี่ๆด้วยเนี่ยมันทำให้พี่ๆไม่ชอบเพราะว่าเล่นแรงอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยเอาไปฝึกกลายเป็นว่าปัญหาเนี่ยพี่ๆก็คือยังไม่ชอบอยู่ดีเพราะว่าเขาเป็นหมาตัวเล็กแล้วเขาก็อายุเยอะมากแล้วเขาก็จะไม่ชอบเล่นอะไรเลยอย่างเงี้ยเขาก็แบบจะอยู่นิ่งๆของเขาอะไรเงี้ยห้ามมายุ่งกับเขาฉะนั้นก็ไม่รู้จะทำยังไงเดี๋ยวไปดูว่ามันเป็นยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำก่อนก็แต่งตัวแล้วนะคะเดี๋ยวจะลงไปหาน้องๆการไปเยี่ยมข้าวตังอะนะก็คือจะต้องพกเบลนี่บูบูไปด้วยทุกรอบนะคะเพราะว่าการแก้ปัญหานิสัยของข้าวตังก็คืออยากให้เขากลับมาบ้านแล้วแบบไม่กระโจนใส่บูบูใช่ไหมบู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 ไม่ชอบข้าวตังใช่ไหม
เพราะว่าข้าวตังชอบกระโจนใส่เล่นแรงๆใช่ไหมหนูตัวเล็ก
แล้วหนูยิ่งไปขู่น้องอะน้องก็ยิ่ง
โกรธหนูน้องกระโจนใส่หนูถูกไหมถ้าข้าวตังกลับมาหนูต้องห้ามขู่ข้าวตัง
ถ้าหนูยิ่งขู่ข้าวตังข้าวตังเขาก็ยิ่งกระโจนใส่หนูสัญญาก่อนว่าหนูจะรักข้าวตังปากหนูเหม็นด้วยวันนี้ป่ะเดี๋ยวจะเอาเบลนี่กับบูบูไปด้วยนะคะ
Yeah.
เอาละค่ะตอนนี้หิวมากๆเลยนะคะเพราะว่ายังไม่ได้กินอะไรตั้งแต่เช้านะคะพี่มุกหิวไหมคะ
ไม่หิวพี่มุกกินข้าวแล้ว
เมื่อเช้าพี่มุกกินอะไร
ไม่ชอบพี่มุกกินต้มซุปฟัก
ต้มซุปฟักเราอดกินนะเราไม่ได้กินอะไรมาเลยเดี๋ยวจะลองสั่งอาหารในแอปพลิเคชันแล้วกันนะคะอันนี้เพิ่งโหลดมาเลยเป็นแอปพลิเคชันของ เคเอฟซี นะคะจะบอกว่าวันก่อนนะคือเห็นเมนูมันน่ากินมากๆใช่ปะคือ เคเอฟซี แล้วมันเหมือนมีเลผสมด้วยอะไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไงแล้วก็เห็นคนแบบโปรโมทเยอะมากแล้วก็มีทาง Official ของ เคเอฟซี อ่ะเขาก็มีการโฆษณาเยอะมากๆว่าเฮ้ยมันมีแบบตัวนี้ออกมาใหม่แล้วมันน่ากินมากก็เลยโอเคถือโอกาสวันนี้นะคะเราไม่ได้กินข้าวที่บ้านมาก็ใช้เทคโนโลยีนะคะให้มันสะดวกมากขึ้นโดยการเปิดแอปพลิเคชันของ เคเอฟซี ขึ้นมาเลยแล้วก็สำหรับแอปพลิเคชันนะคะที่เป็นแบบ Self Pick Up นะคะของ เคเอฟซี เนี่ยมันคือการบริการที่แบบสั่งอาหารล่วงหน้าในแอปพลิเคชันของ เคเอฟซี Thailand นะคะก็ถ้าใครสนใจนะคะแล้วก็ลองกดเข้ามาในแอปพลิเคชันของเขาได้นะคะก็คือง่ายแล้วก็สะดวกรวดเร็วด้วยนะคะเพราะว่าเขาให้รับทั้ง ที่ร้านก็ได้นะคะ หรือว่าที่รถก็ได้นะคะรับที่ร้านก็คือแป๊บเดียวเหมือนกันนะเอาจริงๆคือแค่แบบจอดรถหน้าร้านก็เดินเข้าไปเลยนะคะ หรือให้คนลงไปเอาก็ได้ก็คือเร็วมากๆเหมือนกันนะคะ เข้าหน้าแอปมานะคะแล้วก็สั่งเข้าไปในที่โปรโมชั่นอันนี้แหละ The Box ไก่ไม่มีกระดูกเล Chicky Chips นะคะ ในเซตเนี่ยเขาก็จะมีไก่ทอด1ชิ้น ไก่วิงแซบ2ชิ้น ไก่ไม่มีกระดูกเลนะคะ Chicky Chips 2ชิ้นนะคะแล้วก็เฟรนช์ฟรายขนาดปกติ1ชุด แล้วก็น้ำอัดลม refill นะคะ กดไปเลย แล้วก็เราจะสั่งหาอะไรแซ่บๆกินนะคะ Chick and Share ไก่วิงแซบ99 บาท คนรักวิงแซบ7ชิ้น กด ปาบซึ่งจริงๆอ่ะ location ก็คือสามารถเปลี่ยนได้หมดเลยนะว่าเราใกล้ที่ไหนนะคะ ในแอปพลิเคชันเนี่ยเขาก็ให้เราลองดูว่าใกล้สาขาไหนนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะก็คือแอปพลิเคชันนะมันสามารถดูได้ว่าตอนนี้เราอยู่ location ใกล้อันไหนมากที่สุดเขาก็จะเหมือน search มาให้นะคะ ว่าสาขาไหนที่มันใกล้เราแล้วเราอยากจะไปรับสาขาไหนเราก็กดเลือกรับเลยนะคะแล้วก็ชำระเงินตัดบัตรได้เลยนะคะ ง่ายสะดวกรวดเร็วมากๆเลยนะคะ ก็รู้สึกว่าการใช้ชีวิตแบบนี้มันแบบง่ายแล้วก็สะดวกสำหรับไลฟ์สไตล์เก้านะคะ มันถูกจริตมากๆเลย ตอนนี้ก็คือใกล้จะถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลงไปรับเลย เย้หิวข้าวแล้ว เราจะเข้าไปรับนะว่าเขาพร้อมหรือยัง แต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยก็ส่ง message มาแล้วว่าได้แล้ว ว่ามีช่องรับอาหาร pick up กับช่องสั่งอาหาร เราเดินเข้าไปเลยได้เนาะไม่มีคิวเลยจ้า อันนี้เขาให้แก้วมาแบบเป็น self pick up นะ เราก็ต้องบริการตัวเอง มาดู ว้าวในเซตนะคะ มีไก่วิงแซบด้วยนะ อันนี้อยู่ในชุดแต่ว่าเมื่อกี้นี้เราสั่งเพิ่มเพราะว่ากลัวมันจะไม่พอนะคะ แล้วก็มีไก่ทอด1ชิ้น มีเฟรนช์ฟรายนะคะ แล้วก็นี่พระเอกของเรา ไก่ไม่มีกระดูกเล Chicky Chips 2ชิ้นนะคะ แล้วก็ มีนี่ วิงแซบ ของเรา เยอะสะใจมาก พี่หมูค่ะขอบคุณค่ะกินเร็วชิม โอ้ไม่ได้นะลูกโอ้กินยั่วๆจ้าโอ้อยากกินโอ้อยากกินเหรอ นี่ เอามาลองกินดูไงไก่ไม่มีกระดูกนะคะเล อร่อยอ่ะ มันกรอบไปแล้วนะแต่พอมาผสมเลยมันแบบ อร่อย ปลาค่ะออกรสค่ะ ดูน้องสิ นี่คือคุณครูนะคะ คุณครูประจำตัวของน้องข้าวตัง น้องเตี้ยของเรา นี่เห็นปะ น่ะ ให้มือตอนอยู่บ้านคือเราก็ให้มือเขาแล้วนะคือเขาก็ขอมือหมอบได้อะไรเงี้ย แต่ว่านี่ฝึกให้มันแบบเชื่องมากขึ้น นี่คือหันมองเราตลอดนะ ไม่มีสมาธิหันมามองตลอด อุ้ย เฮ้ยเดินแบบปลดสายได้แล้วเหรอ เฮ้ยไม่ต้องคล้องแล้วเดินได้แล้วเฮ้ยวิ่งมาจะวิ่งมาหาจะวิ่งมาหากำลังจะเดินเข้าไปแล้วนะ มีคนรออยู่ตรงนู้น โอ๊ยไม่คอย ไม่คอย ออก นะ ออกเฮ้ย ออก ออก คอยนอนเฮ้ยไม่ไม่ ไม่
จะเล่น นั่ง ออก นอก
พอเป็นครูก็คือง่ายมาก ฟังครูคนเดียว
ปล่อย
ภูมิใจในลูกตัวเองไหม
อ๋อ อ๋อ ครูยังครูหมาไม่ได้เลย มันกลับไปมันก็เหมือนเดิมอ่ะครูตามใจมาก อยู่ในระหว่างที่จะให้พี่มุกฝึกข้าวตังนะคะ เพราะว่าเป็นพระพี่เลี้ยง <laughs> เป็นพี่เลี้ยงที่อยู่ข้าวตังตลอด แล้วก็กลัวว่าจะกลับบ้านไป แล้วก็คือพอพี่มุกเขาใช้เวลาอยู่กับข้าวตังมากกว่าเก้าใช่ปะเก้าก็รู้สึกว่าพี่มุกจะต้องจัดการกับข้าวตังได้แต่ตอนนี้ความที่แบบว่าพี่มุกเป็นแบบแม่บ้านใจดีอะแล้วก็รักสัตว์มากๆก็คือไม่ดุเลย แล้วก็คือใช้น้ำเสียงที่แบบนิ่มมากอะแต่ตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นแล้ว
Yeah. I feel it when you call my name, stepping on my soul. I know that face, I think you're letting me go. We don't have To wait.
ไม่เบาๆถ้าโดนไม่เป็นไรถ้าปีใส่
ตอนนี้มีเรื่องเครียดก็คือ ตอนนี้บูบูอ่ะไม่ชอบข้าวตังเพราะว่าข้าวตังอ่ะตัวใหญ่ มันแบบเป็นหมาเด็กมันก็อยากเล่นใช่ไหมมันก็แบบอยากจะแบบกระโจนอยากเล่นน่ะตามภาษาเด็กมันก็เอามือไปปัดปัดปัดอะไรอย่างเงี้ยไอ้พวกเนี้ยก็คือไม่ชอบเพราะว่ามันแรงแล้วมันก็ตัวใหญ่อะไรอย่างเงี้ยพอมันไม่ได้เกิดมาแล้วก็เลี้ยงมาแบบพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้โตมาด้วยกันอ่ะมันก็เลยเป็นปัญหาก็เลยเอาข้าวตังมาฝึกให้มันนิ่งขึ้นให้สั่งได้มากขึ้น แต่ตอนเนี้ยคือข้าวตังมันก็นิ่งขึ้น มันก็สั่งได้มากขึ้น คือเชื่อฟังเรามากขึ้น แต่ว่าสุดท้ายแล้วพอกลับมาเจอแบบเบลนี่กับบูบูอ่ะ คือเบลนี่บูบูด้วยความที่มันกลัว มันก็จะขู่ก่อน พอมันขู่ปุ๊บแบบก็เหมือนแบบเด็กอ่ะ พอยิ่งขู่มันก็ยิ่งหมั่นไส้ มันก็ยิ่งแกล้ง มันก็เนี่ย มันก็เป็นอย่างที่เห็นก็คือ เครียด
I need a change. I need for something.
มันดิ มองพี่มุกกินไม่ได้เลย โอ้มันไม่ต้อนรับข้าวตังเลยอ่ะ ก็กำลังคิดว่าจะทำยังไงดี เพราะว่าเอากลับไปข้าวตังก็เหมือนเดิม เพราะว่าเขาก็อยากเล่นอย่างเงี้ยด้วยความเป็นเด็กอะเนาะ แต่ว่าเจ้าไอ้สองตัวนี้ก็คือไม่ชอบข้าวตังแล้วก็ชอบขู่เลยแค่เขาดม แค่เขาอะไรอย่างเงี้ยก็คือขู่อีกไม่กี่วันนะคะ ก็ข้าวตังก็จะได้กลับบ้านแล้วแหละ แล้วก็ซื้อลู่ให้ข้าวตังด้วยเดี๋ยวที่โรงเรียนคุณครูเขาก็จะมาส่งให้ถึงบ้านเลยนะคะ ถ้าใครมีไอเดียนะคะ ก็เสนอกันมาได้นะคะ เพราะว่าอยากให้เขาอยู่บ้านด้วยกันไม่อยากขังกรงเนาะอยากให้เขาแบบอยู่ด้วยกันได้ใช้ชีวิตด้วยกันได้อะไรอย่างเงี้ย ถ้าใครมีไอเดียแนะนำก็คอมเมนต์มาบอกกันนะคะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ คลิปหน้านะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะทุกคน